ครับเดี๋ยวผมก็จะพามาชมบรรยากาศในการหาปลากับพ่อในครั้งนี้นะครับ มันก็เป็นจังหวะที่ผมเนี่ยได้กลับมาบ้านนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีนะ พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยนั่นแหละพ่อผมก็ <laughs> ได้ชวนมาหาปลาเลย ซึ่งในการหาปลาในครั้งนี้กับพ่อเนี่ยก็จะเป็นการหว่านแหนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกกันตามตรงก่อนเลยนะครับ ว่าส่วนตัวของผมเองเนี่ยหว่านแหไม่เป็นเลยนะ ที่มากับพ่อเขาในครั้งนี้ก็คือผมเนี่ยก็แค่มานั่งดูนั่งเชียร์นะครับ แล้วก็มาช่วยเขาแกะปลาออกจากแหนะแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับโคมแรกที่พ่อเขาได้หว่านลงไปนะ ก็จะได้เป็นปลาสลิดนะครับตัวก็เคืองๆนะครับ
ไม่ลง
แต่ว่าไม่ถึงกับโตมากนะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับการหว่านโคมแรกของพ่อผมนะครับ ก็ได้ปลาสลิดมาทั้งหมด สี่ตัวนะ
เออ
ก็เริ่มมีแววได้กับข้าวแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ได้แต่ลุ้นอย่างเดียวเลยนะ จะมีน้าอยู่คนนึงนะครับเขาก็หว่านแหด้วยกันกับพ่อผมเนี่ยแหละ ก็เป็นคนละแวกแถวนั้นนะครับแต่ว่าไม่รู้จักกันหรอก
ตอนนั้นยังมีกำกามเดินใหญ่ๆใช่ไหม
มีอะไรก็แบ่งกันหาแบ่งกันกินนะครับ เพราะว่าเป็นคนพื้นที่ละแวกแถวนั้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูการหว่านแหในโคมที่สองของพ่อผมนะครับ ดูซิว่าคราวเนี้ยพ่อจะได้ปลาอะไรอีกบ้างนะครับผมสำหรับการหว่านแหในโคมที่สองพ่อผมเนี่ยตีนแหเนี่ยมันติดหินอยู่ใต้น้ำนะครับ พ่อผมก็จะเป็นต้องลงไปงมนะครับ แล้วก็เนี่ยลากปลาช่อนขึ้นมาหนึ่งตัวนะไอตัวผมเองเนี่ยก็ได้แต่นั่งลุ้นอยู่นะครับ
ฮะ
ตอนแรกก็กะว่าสงสัยพ่อคงจะฟาวแหละในครั้งนี้นะครับ
ฮะ เอออยู่ปล่อยเลย
แต่ว่าไม่ฟาวนะครับปลาช่อนนี่ก็น่าอยู่ที่ประมาณตัว
มันเดี๋ยวให้มันเหนื่อยก่อน ไปคั่วตอนนี้ประเดี๋ยวพุ่ง
เจ็ดแปดขีดนี่แหละครับผมนี่ครับดูตัวปลานะครับนี่
โอ้แต่ปลาอ้วนดีนะ
ตัวอ้วนตึบเลยนะครับอ๋อแล้วมันก็จะมีนี่นะครับ มีปลาสลิดติดมาตัวหนึ่งด้วยนะครับ ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่เท่ากับไอ้ครั้งเนี้ยครั้งที่สองเนี่ยได้มาสองตัวนะครับ ก็คือปลาช่อนกับปลาสลิดนะอ่าเดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นครั้งที่สามหรือว่าโคมที่สามนะครับ ในบริเวณณจุดจุดนี้นะครับ ที่พ่อผมได้พามาหว่านแหหาปลาเนี่ย มันก็จะเป็นบริเวณรอบๆอ่างเก็บน้ำรัชโลธรนะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมหรอก มันก็จะมีแอ่งมีบ่อแบบเนี้ยเต็มไปหมดนะครับ รอบๆอ่างว่าแล้วครับพ่อก็เล่นปลาช่อนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ไซส์ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตัวค่อนข้างที่จะโตเลยนะ น่าจะโลกว่านะครับเนี่ยนี่ครับปลาช่อนตัวที่สองนะ ตัวนี้ตัวค่อนข้างอ้วนแล้วก็ตัวโตนะครับเนี่ยตัวใหญ่กว่าตัวแรกอีกนะ ผมก็ต้องคอยบอกพ่อนะครับ เวลาเดินให้ระวังนะครับ พวกเศษหอยเศษหินจะตามขาเอานะครับ รอบนี้ก็ได้ปลาช่อนมาเพียวๆตัวเดียวนะครับ ไม่มีปลาสลิดติดมาด้วยเลยนะ ปลาช่อนตัวนี้มันน่าจะน็อกไปแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อผมเนี่ยงมตีนแหอยู่พักใหญ่เลยนะครับ ผมก็มีหน้าที่แค่นี้แหละครับ ก็คือช่วยลุ้นนะครับ แล้วก็ช่วยเก็บปลาใส่กระชังนะผมกับพ่อเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ พ่อผมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบหาปลานะ ส่วนตัวของผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบตกปลานะครับ ซึ่งพ่อเนี่ยเขาจะชอบพูดกับผมอยู่เสมอนะครับ ว่าไปตกปลาทำไมเนี่ยหว่านแหคมเดียวก็ได้กับข้าวกลับบ้านแล้ว นั่นแหละครับ มันก็คือเหตุผลนะครับ แล้วก็ความคิดที่แตกต่างกันนะ ระหว่างคนตกปลากับคนหาปลานะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็มีจุดประสงค์ที่เหมือนกันนะครับ ก็คือเราก็จะได้กับข้าวนะครับ ไปกินที่บ้านนะ ก็แค่นั้นเองครับผม